สวัสดีค่ะ โหราทีวีโดยอาจารย์ธณัทอรค่ะ เราก็มาดาวใดเด่นกันนะคะ ในวันที่ 31 กรกฎาคม 2566 ค่ะ อาจารย์เขียนไว้บนกระดานเลย 19 27 58 โดดเด่นนะคะ และเขียนตัวเล็กๆไว้ด้วยว่า 7 3 7 4 แล้วก็ 7 6 และ 02 10 90 และ 34 ในเวลาประมาณ 15:45 นาทีลัคนาจะสถิตที่ราศีพิจิก ในเรือนของดาวพระอังคาร ที่สถิตอยู่ณจุดจอมฟ้าราศีสิงห์ ลมในเรือนไฟ อังคารเมษและสิงห์กันจะอนันต์ซึ่งศักดิ์ศรี กุมกับดาวพระพุธ น้ำในเรือนไฟ พุธสิงห์ธนูกันนี้อย่ากลัวว่าตัว 3 3 4 โดดเด่นนะคะ และกุมกับดาวพระศุกร์ 4 6 คู่ธาตุน้ำ และศุกร์ปากหวานอังคารรับเอา 3 6 ก็โดดเด่นเช่นกัน 3 4 4 6 และ 3 6 ในเรือนของราศีสิงห์ที่มีดาวพระอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือน และดาวพระอาทิตย์ก็มาสถิตที่ราศีกรกฎ เป็นไฟในเรือนน้ำจึงได้ตำแหน่งมหาจักร กุมกับดาวพระเกต 19 ในเรือนสุภะ จะเห็นได้ว่าแค่2ราศีเราก็จับได้ถึง4คู่แล้ว 19 3 4 4 6 และ 6 3 และดาวชุดนี้ยังเล็งกับดาวพระเสาร์ในเรือนพันธุที่ยกย้ายจากเรือนสัตชะราศีมังกรขึ้นสู่ราศีกุมบ้านเก่าเพื่อนเกลอในตำแหน่งเกษตราธิบดีในเรือนของดาวพระราหูที่ได้ตำแหน่งเทวีโชค กุมกับดาวพระพฤหัสบดีในตำแหน่งราชาโชค 58 87 และ 57 ดาวชุดตรีเทพยังโดดเด่นอย่างเหนียวแน่น ไม่นานเกินรอ ระวังดีๆนะ 58 โดดเด่นยิ่งนัก เพราะกลุ่มลัคนาดวงเมืองดวงโลก และนำด้วยดาวพระมฤตยูที่สถิตอยู่ในเรือนกระดุมพระนำหน้าดวงเมืองดวงโลก ดาวชุดนี้งดงามยิ่งนัก 58 80 50 และเรามาดูดาวเรือนระองกัน ดาวพระจันทร์ ดาวพระเสาร์ แล้วก็ดาวพระมฤตยู 270 27 70 02 เรามาสรุปกันเลยที่ชัดเจน 27 70 02 และดาวที่เป็นคู่ก็คือ 58 และ 19 และที่เป็นกระจุกอยู่ในจุดจอมฟ้า 34 46 และ 36 มีแค่นี้เอง แต่ถ้าเราจะให้ความสำคัญกับจุดจอมฟ้าที่เล็งกับดาวพระเสาร์ก็จะเป็น 76 73 และ 74 และก็ระวัง 25 หรือ 24 ไว้สักหน่อยนะคะ ค่ะก็ในวันที่ 31 กรกฎาคม 2566 ก็ขอให้ทุกๆท่านโชคดีมีความสุขถูกรางวัลมั่งคั่งร่ำรวยกันทุกๆท่านนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ